ซึ่งสำหรับบิ๊กเต่าและเส้นทางมือปราบทุจริต การพลีชีพโดยไม่สนตกขบวนการแต่งตั้งของตำรวจ ขอทำงานหนักเพื่อการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนทำงาน ส่วนตัวแล้วบิ๊กเต่านั้นบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการแต่งตั้งอีกครั้งในปีหน้า ซึ่งจะไม่มีการเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตนนั้นยิ่งทำงานหนักเพื่อส่วนรวม ไม่มีเสียขวัญและกำลังใจ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ให้สัมภาษณ์หนักแน่น ซึ่งบอกว่าหลังจากการประชุมของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หลังจากที่ได้มีการพิจารณาในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ โดยการโยกย้ายในครั้งนี้ รวมๆแล้ว 250 นาย กลับไม่มีชื่อของตนเอง หลังจากที่ยอมพลีชีพในการเรียกร้องแต่งตั้งไม่เป็นธรรม ซึ่งหลังจากที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ไม่มีชื่อในการแต่งตั้งและโยกย้าย โดยในก่อนหน้านี้เคยออกมาเปิดเผยแล้ว ซึ่งบอกว่าตนนั้นขอเดินหน้าในการยื่นความเป็นธรรม กับนายภูมิธรรม รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี ทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันที่ 1 กันยายน 2568 ถึงผลของการแต่งตั้งดังกล่าวนี้ และยังยืนยันว่าตนนั้นไม่ได้น้อยใจที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้ ตามที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ แล้วบอกว่าตนนั้นเพียงแค่อยากให้คนเก่งได้มาทำงาน ได้รับโอกาสที่ดีกว่านี้